เด็กไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีธรรมชาติมาจากไหนแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะไปกันเลย It's time popsicles for rainbow pops icles, yummy yummy colorful Yummy ครูสนุกกันไหมเอ่ยเอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสีจากธรรมชาติมาจากไหนนะถ้าเด็กๆ้อมแล้วเราไปเรียนรู้ันเลยคะ่ะสีธรรมชาติมาจากไหนสีสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ 1. สีจากธรรมชาติสีที่ได้จากการสกัดจากวัสดุธรรมชาติเช่นใบไม้ดอกไม้ และ2สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูตัวอย่างสีธรรมชาติกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมกันแล้วไปชมเลยค่ะสีแดงได้มาจากดอกกระเจี๊ยบและสตรอเบอรี่ค่ะต่อไปนะคะสีเหลืองได้มาจากขมิน้นและฝักทองนั่นเองค่ะ สีม่วงได้มาจากมันม่วงนะคะเด็กๆต่อไปสีดำได้มาจากกาบมะพร้าวเผานะคะกาบมะพร้าวเผาคือลูกมะพร้าวที่เรารับประทานเสร็จแล้วนำมาเผานะคะเด็กๆและต่อไปสีน้ำเงินได้มาจากดอกอัญชันค่ะ เด็กๆคะดอกอัญชันสามารถนำไปทำขนมได้ด้วยนะคะเช่นขนมชั้นหรือน้ำอัญชันนั่นเองคะ่ะเด็กๆเคยทานไหมเอ่ยต่อไปสีเขียวนะคะต้นใบเตยเราจะใช้ส่วนของใบนะคะนำมาสกัดเป็นสีเขียวสามารถนำไปทำเป็นขนมชั้นใบเตยหรือน้ำใบเตยก็ได้นะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันมากคะเด็กๆก็ได้เ,ดเ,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 เรียนรู้เกี่ยวกับสีต่างๆที่ได้จากธรรมชาติไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูคแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย